เราก็เอาไปจากอินเดียนี่แหละ ไปประยุกต์ ก็จะมี ทุกวันอารตีบูชา ไม่เคยไม่เคยหลับไหล
เผาศพนี่เผาทุกวัน
ทุกวันครับตรงตรงนั้นก็เป็นที่อีกท่าหนึ่งครับ แต่ตรงนี้ก็มีเยอะ อยู่ที่อยู่ที่วันนะ เป็น อันนี้เราชาไปก้าวเดียวปกติโอ้โหเรือเต็มหมด
เขาเขาเขาไม่มีการพิสูจน์ว่าทำไมน้ำมันไหลย้อนได้
เอ่อไม่มี
เป็นเรื่องประหลาดเป็นเรื่องประหลาด
เอ่อ อ่า เป็นอะไรที่น่าคิดนะน่าคิด
น่าคิดนะ
เอ่อเขาก็บอกว่าแบบ มันตามเอ่อ เออ มัน
ไปนู้นหรือเปล่า
มันไหลจากโน่นมัน
ไหลไปนู้นใช่ไหม?